โอเคก็กราสวัสดีกันนะครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่ในเกมวันพันแม่เดสต์บงเกตในเซิร์ฟเวอร์หกหนึ่งเก้าและเซิร์ฟเวอร์จีนเจ็ดหนึ่งหนึ่งกันนะครับผมนะวันนี้เราก็จะามาอัปเดตเหมือนเดิมเลยนะครับผมนะส่วนทางหน้าของกิจกรรมเนี่ยอ,อผมกดดูแล้วนะครับมันทําอะไรไม่ได้นะครับสิ้นสุดแล้วนะแล้วมึงจะเหลือทําแปะอะไรแม่อหนึ่งวันยี่สิบชั่วโมงนะครับเอรัอ่วนะครับคงจะมาให้ซื้อของตรงนี้เรามั้งแบบขมแบบกลัวคนไม่ได้ซื้อแต่มันไม่มีอะไรให้กูซื้อเลยไงเนี่ยไม่ม อ๋อมีด้วะห้าสิบเอ้ยห้าสิบเฮี้ยเลยห้าพันเหรียญมึงให้กูเนาะเควสนี่ก็ยังทําอะไรไม่เสร็จเลยนะเดี๋ยวเรามาทำเควสกันดีกว่าเควสอ่าอันนี้เมื่อก่อนน้นนี้ผมทำคลิปไาแล้วแต่ว่าไฟลมันเสียเนาะผมก็อันนี้เรียบร้อยหมดแล้วตรงนี้ผมก็ยังไม่ได้ผ่านนะเพราะว่าผมไม่ได้ติดอันดับนะผมนะ ก็เลยมาในเข้าเลยศึกดวนนะผมนะก็ซอรี่ด้วยนะครับผมนะใครที่อยากดูนะครับแหมโอเคเราก็มา,ามมท,ทำตรงนี้ผมอย่างอย่างที่รู้ครับทําตรงนี้สิบครั้งแล้วผมก็คือตีสิบครั้งนั่นแหละเพื่อเราจะได้มีเพชรอีกห้าสิบนะครับ <c oughs> แล้วก็ใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับตอนนี้ผมกําลังหาเกมอยู่เนาะเดี๋ยวที่ลูกคลิปหน้าอันนี้สปอยหนะ่อยคลิปหน้าจะเป็นรีไฟนะครับเพราะว่า มันมันมาแล้วทุกคนตู้ลดราคาแล้วผมนะถามว่า่าได้กี่เปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเรารอไปรุ้นในไอดี ID นั้นดีกว่าผมนะแต่ไม่ได้เข้าดีผมนะไอดี ID ผมผมบอกแล้วกันไอดี ID ผมได้แปดสิบห้าอีแปดสิบเก้าเปอร์เซ็นตะ์ผมเดี๋ยวผมก็จะไปเซิร์ฟเหมือนกันเดี๋ยวตอนนี้ตังค์ไม่มีนะครับเดี๋ยวร้อยผมได้ตังค์เดี๋ยวผมจะไปสุมนะ่มเนาะผมจะไปผมจะไปเอาชุดแบบว่าตึงๆในนั้นนะผมนะส่วนเดี๋ยวผมจะทําคลิปเกี่ยวกับไอดีแฟนอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปเซิร์ฟของให้มันเนาะ ก็ผมจะซอ้ออันที่ดีที่สุดละกันเป็นของเซอร์เซอร์กผมกันละกันเป็นการเซอร์แบบเซอร์อะไรอย่างงี้โอเคเรา,าเราพูดเรื่องนั้นดีกว่าเรามาทำเควสกันดีกว่าผมแน่นอนครับผมเควสก็ยังเหมือนเดิมหน้าเบื่อจำจีกระลิงซึงโปะอะไรกินถึงตะอะไรประมาณนะั้นนะทุกคนนะของก็ยังเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงแต่สิ่งที่มันดีหน่อยก็คือเราจะได้เก็บตัวทุกคนนะอีกไม่นานเราก็จะได้เด็กอยู่อาร์มาแล้วนะครับผมนะอย่างที่ผมบอกว่าผ,ผ,ผมเตรียมมาแล้ว ยังไงเด็ก ur ผมก็ต้องเอาอยู่แล้วทุกคนเพราะมันเป็นตัวคอนคอร์ใหม่เนาะนั่นคือสิีที่สําคัญมากแล้วทุกคนใครที่เล่นเกมมาพันแมนน่ทุกทุกคนนี่คือต้องมีความอดทนนะจ๊ะอันนี้พูดจริงๆริงนะไม่ได้ร้อเล่นนะเนี่ย <c oughs> อ่าอย่าลืมอัพตรงนี้ด้วยนะ,นนะครับเพราะว่ามันจะได้เพิ่มพลังให้ทั้งทีมเนะมาะมันทำให้ตัวทีมเราเนี่ยโหดขึ้นนะครับอ่ะอันนี้ไม่ได้ยกเลิกไปอ่ะเรียบร้อยครับผม โอเคเราไปนี้ต่อดีวกว่าทุกคนคือเควสผมเยอะมากนะน,นี่ขนาดผมเคลียร์ไปแล้วนะส่วนหนึ่งนะแต่มันก็ยังเคลียร์ไม่หมดนะอตรงนี้เคลียร์โอเคครับผมแล้วก็เซอร์ช็อกโกแลตผมอย่างที่บอกครับถ้าเวลหนึ่งจนถึงเวลหกสิบเซอร์ห้าครั้งจำบ้างนะครับนี่นี่ห้าครั้งประมาณร้อยห้าสิบเพนนะครับแต่ถ้าคุณเกินเวลหกสิบไปแล้วเป็นหกสิบหกสิบหนึ่ง หกสิบสองหกสิบสามอะไรประมาณเนี้ยคุณเซอร์แค่สี่ครั้งพอซึ่งตอนนี้ผมวิวเจ็ดสิบแล้วรเราจะน่าเซอร์แค่สี่ครั้งพอนะครับทุกคนไม่ต้องเซอร์เยอะเนาะเพราะว่าอ่ามันไม่ได้จําเป็นอะไรขนาดน,านั้นเลยนะทุกคนนะถึงมันก็ยังจําเป็นนิดนึดนงก็เถอะนะก็คือในการอัพตัวละครให้ไวขึ้นอะไรอย่างนี้แต่ถ้าทุกคนมีอ่สมุดโน้ตนะครับผมนะสมุดนิดโน้ตของผมแล้วกันผมตั้งชื่อสมุดมาอย่างนั้นเลยสามสิบเก้าบาทนะครับก็เหมือนเดิมครับทำเหมือนผมครับเชื่อผมคุณวิวขึ้นเร็วแน่นอน,นครับ แถมเพชรก็ไม่ต้องเสียเยอะด้วยคุณจะได้เก็บเพชรไปเซิร์ตัวดำนะครับโอเคทำเคเวสต,ต่อนะมาดบนเนี่ยอ่ะเคเวสอะเคเวสเยอะนะเอาจริงอะผมผมไม่ได้เล่นแล้วนะวันนี้ผมเพิ่งเข้ามาตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงกว่าแล้วนะเจ็ดโมงครึ่งก,กว่านะก็เพิ่งจะเข้ามาก็ตอนนี้นะทุกคนผมไม่ค่อยเอ ยังไงไม่เคยได้เข้าเรื่องมาพันแมราจริงเพราะว่ามันไม่มีอะไรให้ทำเลยอเว้นแต่ว่ามันจะเป็นเคลื่อ,อะไรนเลยาสมตัวละครได้ดีๆแล้วก็เอาไปพีพีกันนะทุกคนแต่ต่อให้ผมได้เด็กมามันก็ยังสู้ไขรไม่ได้ทุกคนนะเพราะมันแค่เป็นตัวละครเสริมตัวคอรนานะและอย่างหนึง่งตัวละครของเด็กยูอาร์เนี่ยเขาใส่เซตเป็นเลือดแล้วผมก็ใส่เป็นเลือดไงมันเลยดาเมจไม่เยอะนะทุกคนอโอเคเราไปก็อัพตรงนี้นะครับ มาอัพเลยนี่อัพแลยครับผมอัพสกิลนะแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวย้ายช็อกโกแลตบ้างทุกคนผมอัพอ,อันนี้แล้วกันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได,ไได้อันนี้ตันล้วโอเคนี่ผมทำนี้ก็ได้ให้ช็อกโกแลตมันเหลือให้น้อยที่สุดในในดีเราทุกคนนะนอย่างนี้อ่าแล้วก็รู้สึกว่าผม ได้เจ้านี่มาด้วยนะครับมันเป็นไอเทมอันนี้ครับมันผมเช็ครูนก่อนนะรูนเนี่ผมใช้คือลูนเลยโอเคผมใช้รูนดาบใช่ไหมงั้นผมก็ต้องเอาอันนี้ทุกคนเวลาทุกคนเซิร์ชทุกคนต้องดูสีด้วยนะบางทีอย่างเช่นตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมดไหนวะอ่านี่ไง <c oughs> ถ้ารูนดาบจะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับแล้วก็ถ้าเป็นรูน อ๋อเลือดนะผมนะจะเป็นสีทองทองเหลืองเหลืองเงี้ยครับส่วนถ้าเป็นรูนเกาะน,นะครับผมนะก็จะเป็นทางด้านของสีฟ้านะครับผมนะสีฟ้าหรือสีน้ำเงินว่าสีฟ้าแหละอืมซึ่งของผมเป็นสีแดงในดูสิอันนี้ลดอะไรลดดามเมจร,ระเบิดทันทีห้าเปอร์เซ็นต์ความเสียหายจริงลดลงห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้อันนี้ก็ดีนะแต่ตัวระเบิดผมรู้สึกว่าอีกไม่นานก็น่าจะเป็นพวกแบบทัสมุกิป่ะ ไม่ใช่ซ้สมกิฟุบุก,กิการที่เรามีตัวนี้เพื่อลดดาเมจระเบิดนี่ก็ดีนะอันนี้ลดความเสียหายจริงอันนี้ลดดาเมจระเบิดอืผมว่าอีกไม่นานเนี่ยไอตัวที่มันเป็นความเสียหายจริงมันไม่ค่อยมีแล้วทุกคนความเสียหายจริงนันมันอ้างอิงจอากอะไรก่อนลนะ่ะบดินอ่ะมันอ้างอิงมาจากดาเมจที่แบบทะลวงเข้ามาเลยเหรอมันนับดาเมจคีย์ป่ะแต่ว่าผมว่าเอานี้ก่อนล้วกันนะเพื่อเพื่อความชัวร์ทุกคนก็คือ าดาเมจร,ระเบิดลดลงทันทีห้าเอร์เซนเพราะว่าอีกไม่ไนาะนอ่ะฟูบุก,กิมันจะเข้ามาทุกคนผมว่าเอาตัวนี้ดีกวก็ผมนะเออการไว้ก่อนการไว้ก่อนผมว่าการไม่ก่อนน่าจะดีนะเนีหยผมแล้วเ,เราก็มาตรงนี้ครับผมตอนนี้รูเราเป็นแบบนี้ใช่ไหมทุกคนอ่ะตอนนี้มันก็จะมีอยู่ในด้านหน้าอันนี้การชนเอการชนต้านดาเมจห้าห้าเปอร์เซ็นต์ดาเมจอันติทั้งทีม เน้นดาเมจไปเลยละกันโอเคเอานี่ยเอาเพราะว่าเราจะใส่เจ้านี้ยังไงล่ะมรู้สึกว่าพลังเราจะดิ้งเท่าไหร่ครับผมเอาละตอนนี้พลังของผมนะเดี๋ยวเดี๋ยวใส่เจ้านี้ก่อนถ้าใส่เจ้านี้ปุ๊บอ่ะเราจะมีพลังอยู่สองสองล้านสี่แสนนะครับผมนะเดูสิว่าการที่เราถอดเจ้าลูนตัวนี้เนี่ยมันจะอัพไปเท่าไหร่นะทุกคนทุกคนพร้อมยังสามสองหนึ่ง เหมือนเดิมเหรออ๋อแสดงว่าต่อให้เราใส่อันไหนมันก็แรงเหมือนกันแต่แค่ว่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะมันมันเพิ่มแค่ตรงไอ้แถบด้านล่างสุดอ๋อไอชีเอเกี้เกี้ยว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 เอจะดิ่งซะแล้วแบบดิ้งเป็นหมูดิ่งอะไรเงี้ยโหตกใจมันเลยแต่ว่าเราลดไอ้ดาเมจระเบิดห้าห้าเปอร์เซ็นต์นะครับทั้งทีมถือว่าดีดีโอเคอ่าอ่ะทำเคลตรงนี้แหละ แล้วก็ใครที่อยากให้ผมแบบว่าเล่นเกมอะไรก็สามารถบอกได้นะครับเพราะว่าอ่าผมยังไม่มีเกมเล่นเนอะมากสุดก็แค่มีอะไรใน,ในตัวเครื่องผมก็มีพวกแบบโลบบ็อกซ์ฟ r ีไฟล์อาร์วีวันพันแมนคอปวิตี้เกมอะไรอีกอะ่ะมันก็ไม่มีเกมเยอะอะไรขนาดนั้นนะใช่ใช่ใช,ใชมันไม่มีอะไรเยอะขนาดนั้น ผมไม่รู้ว่าทุกคนเนี่ยชอบดูเกมอะไรกันหวังว่าทุกคนจะแบบคอมเมนต์บอกผมได้นะว่าแบบอยากให้ผมเล่นเกมอะไรเนาะเพราะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเออทุกคนเนี่ยชอบดูเกมอะไรกันอะไรเงี้ยความจริงมมีคนนึงเสนอนว่าอยากให้ผมเล่นเกมแบ c ็ค o คอเวอร์นะแต่ว่าผมผมไปค่อยอินกับแบ c ็ค o คอ r เวอร์สักเท่าไหร่ละถึงผมจะชอบดูอนิเมะมันนะแต่เกมมันอน่ผมรู้สึกมันมันเล่น,ม,น,ลนมันเล่นยากสำหรับผมอะแต่แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวขอขอดูขอขอเวลาก่อนทุกคนนะ เดี๋ยวถ้ามันไปคัฟเวอร์มาสนุกจริงๆเดี๋ยวผมจะกลับไปเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับความจริงก็เคยเล่นไปแล้วแหละแล้วก็เลิกเล่นไปเพราะว่ามันจำเจทุกคนมันเป็นเนเธอร์เบียไม่มีอะไรจริงๆอ่ะก็เดี๋ยวกะว่าจะกลับไปเล่นนะครับเดี๋ยวดูก่อนเนาะเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าผมจะชอบไหมเพราะบางเกมอะ่ะผมก็ชอบบางเกมผมก็ไม่ชอบไงผมไม่สามารถตามใจคนดูทุกคนได้ครับแต่ทุกคนสามารถ ที่จะเลือกดูคลิปวีดีโอผมได้ครับทุกคนจะเลือกที่จะไม่ดูก็ได้หรือจะดูก็ได้ถ้าดูถ้าดูได้แล้วผมจะดีใจมากๆเลยนะครับแต่ทุกคนไม่เลือกที่จะดูวีดีโอผมผมก็ไม่เป็นไรครับผมทําใจไว้แล้วว่าคนเรามันชอบไม่เหมือนกันเนาะ,ะก็แบบก็เลือกดูไดออ้ประมาณนั้นอะช่องผมก็จะเป็นสไตล์แบบเรียวๆไม่มีอะไรมากคุยคนดูคุยกับผู้ชมแล้วก็เล่นเกี่ยวมาพันแมน แล้วก็เกมอื่นที่กำลังจะเข้ามาส่วนไมค้าบเนะี่ยัง,ย,งนะยังไม่ได้ทำคลิปนะครับไมค้าบนะยังไม่ได้ทาคลิปเร็วๆนี้นะเดี๋ยวถ้าทําคลิปไมค้าบอะไรเดี๋ยวจะอ่าโพสต์ในชุมชนอีกทีหนึ่งนะครับแต่ที่รู้วันนี้น่าจะมีน่าจะนะน่าจะมีสองคลิปอ่าเพราะว่าผมต้องทําเกมเอ่าฟรีไฟด้วยไงรวมกับคลิปวันพันแมนด้วยก็สองคลิปนะทุกคนนะเพราะวันนี้เป็นราคาราคาเนอะเพราะฉะนั้นน่าจะสองคลิปแน่นอนวันนี้ ถ้าไม่มีอะไรมาติดขัดนะสองคลิปแน่นอนวันนี้โอเคตัวโอ้โหไม่มีตัวตัวม่วงไม่มีเลยเฉียโอเคต่อไปก็ไปอัพตัวต่างๆนะครับเกมมันไม่ค่อยมีอะไรทุกคนนะจริงมันมันจะดีแค่ตอนช่วงที่อ่าเล่นใหม่ๆทุกคนแต่พอแบบเล่นานานๆแล้วมันจะไม่มีอะไรนะครับเหมือนมึงทิ้งคน คนดูอะะมาณนนะัทิ้งทิ้งผู้เล่นเก่าเดี๋ยวพวกคนดูเฮียเนะทิ้งผู้เล่นเก่าเลยเอ้อเออใช่ใช่ใช่ทิ้งผู้เล่นเก่าอะไรของกูนะโอ้ยตื่นเช้าแล้วมึนทุกทีเลยนะฮะนี่คือข้อเสียของการที่ผมตื่นเช้ามากเกินไปฮนะผมต้องตื่นสายๆ้วโดนมันจะได้หายเออนะฮะ <c oughs> แมออ่ตื่นสายแล้วก็เออเออเด็กอยู่นั่นแหละเออเด็กจนกูจะตายแล้วเนะี่ย โอเคผมอันนี้จะเป็นเควสของท่านั้นกิ่ยวนะโอเคผมเราก็ต้องไปตีบอสกิ่ยวตีนู่นตีนี่นะผมนะเหมือนเดิมนะผมเดี๋ยวผมทําเควสก่อนเนาะรอสักครู่นะครับโอเคใกล้แก้วหมดแล้วทุกคนครับหมดแล้ว,ลวนะทุกคนต้องใจเย็นๆนะเวลาดูคลิปผมนะั่นคือทุกคนต้องใจเย็นๆนะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวผมเปิดนี้ก่อน ะจะไปตีอ,อันนี้ก็ได้ครับหาหน้าก็ได้ครับแต่ผมจะตีเจ้านี้ลยกันเพราะผมจะมาเอาตรงนี้นะโอเคอการทําแบบนี้ได้คือคุณอย่างที่ผมบอกครับคุณต้องผ่านด่านมันก่อนเนาะแล้วก็รีวิวก็ต้องถึงก่อนถึงจะเปิดด่านนี้ได้โอเคต่อไปก็ไปอัพอาวุธ3ครั้งแล้วผมอาวุธอะไรก็ได้3ามครั้งโอเคโอเค้เชี่ยแม่งอันนี้จะหมดแล้วทุกคนนี่นี่นี่อันนี้ก็ได้หนึ่งสองสามโอเค อ่ะประมาณนี้ก็แล้วกันนะทุกคนโอเค,คเควสเซียเสุดแล้วโอเคเราไปดูอันดับกันดีกว่านะผมว่าอันดับของเราเนี่ยมันตกหรือยังนะฮะหรือยังไม่ตกนะครับไปกันเลยนะผมตอนนี้อันดับของเซิร์ฟเวอร์หกหนึ่งเก้าของผมนะอยู่ที่อันดับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะผมนะโอเคด่านด่วนนะครับผมนะอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบหกนะผมเพราะผมมีแค่เจ็ดร้อยสี่สามดาวเนนะาะตัวละครสุดแกร่งนะผมนะก็ยังเป็นโซนเอีกเหมือนเดิม อยู่ดับที่1น8รบนะผมนะส่วนกิลดตอนนี้ก็อยู่ที่ดับที่21แล้วคือขึ้นเราลดอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนนะจ๊ะรู้สึกว่าหัวกิลเรานี่ไม่ออนมา4วัน5วันแล้วนะครับแล้วก็คนในกิลก็เริ่มจะมีคนหายไปแล้วนะครับตอนนี้เริ่มไม่ค่อยมีคนขอเศษอะไรแล้วนะครับผมว่าอีกไมา่นานกิลกนี้ก็น่าจะปลิวครับผมนะเป็นเป็นกิลที่ผมไม่ค่อย ไม่ค่อยได้สนใจเอาจริงแต่ว่าพอมาอยู่นานๆแล้วนะทุกคนมันก็เริ่มปูพันธนะ่ะแต่ว่านั่นแหละฮะแม่งหายไปแนละ้วนะผมนะอืมโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปซื้อกินะทุกคนนะเดี๋ยวมาคุยกับผมก่อนนะแล้วก็อ่าดูผมต e ีบอสโน่นี่นอนโน่นนี้นิดนิดนึงนะโอเคนะทุกคนนะไม่เบื่อกันนะโอเคคุยกันต่อ ความจริงอะกิลตัวเนี้ยผมสุ่มเข้ามาผมไม่ได้กะจะอยู่จริงจังเราผมก็แค่อยู่เอาของเอานู่นเอานี่ทำเควสอะไรแต่ไม่ไม่นึกว่าเราจะรู้สึกแบบผูกพันกับกิวพอแบบกิลเนี้ยมันมันไม่มีใครอยู่อะ่ะเรารู้สึกว่าไม่เหงาเว้ทุกคนพอเราไปอยู่กิลใหม่ผมว่ามันก็เหงาเหมือนกันแหละแต่ว่าถ้าจะย้ายกิลจริงๆนะถ้าจะย้ายนะผมก็ต้องหากิลที่เป็นคนคนไทยเนาะผมไม่รู้ว่าเซิร์ฟหกเก้าเนี่ย จะมีกิลคนไทยกี่คนนะเพราะว่าถ้าจะถ้าี่าาาผมเห็นอะในแชทโลกอะแม่งชอบพิมพ์ภาษาอังกฤษกันทุกคนดีไม่ด,ดีไม่มีภาษาจีนแน่เฮียโอ้โห oh, แม่งเซิร์ฟไทยนี่มันไปเซิร์ฟรวมของต่างชาติอรือ,อยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกนะันน่ะนั่นแหละเดี๋ยวผมต้องดูก่อนถ้าผมต้องย้ายจริงๆริงอะนะแต่ความจริงผมไม่อยากย้ายหรอกจริงเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน เราก็ไม่อยากย้ายเร็วๆนี้หรอกผมผมรู้สึกผูกพันกับกิวนี้ถ้ามันมีอันนี้อยู่ทุกคนไม่มีวิธีเราเราจะเป็นหัวหัวหน้าแทนเขาได้ก็คือ,อนี่ต้องรอให้เขาเหายไปประมาณเจ็ดวันกว่านะไม่ก็สิบสี่วันขึ้นไปหรือเปล่านี่ผมจาไม่ได้เพื่อการยึดเป็นหัวหน้านะครับผมอยากเป็นหัวหน้าแคนนี้เพื่อ,อ,อดูแลต่อไปผมกายจะทำอย่างนี้นะแล้วก็เปลี่ยนชื่อแคนด้วยแต่ก็ต้องดูก่อนเพราะว่าเขายัางยังอยู่นะ แล้วก็ยังอยู่นี่คือหมายถึงไอดีเขาแต่ตัวเขาไม่อยู่แล้วหายไปสีวันแล้วน่าเสียดายมากผมกาจะคุยกับหัวกิลเนี่ยหลายรอบแล้วทุกคนว่าเออคุณยังเล่นต่อไหมถ้าคุณยังไม่ได้ต่อเดี๋ยวให้ผมฝากฝากให้ผมก่อนได้ไหมอะไรประมาณนี้ผมจะคุยเขาหลายรอบแหละแต่นั่นแหละฮะกูลืมเกมเยอะเหตุผลที่ผมลืมคือเกมเยอะทุกคนผมเนี่ยเนี่ยอีกไม่นานเดี๋ยวผมต้องเล่นฟรีไฟกับคคออฟอีกนะ เทแม่งอย่างเยอะเลยครับแต่ละเกมแต่ละวันแต่ละมือแต่ละเดน,นะครับแล้วก็ถ้าใครถามว่าผมทำงานอะไรผมก็ทํางานนะครับทํางานพวกแบบส่งของอะไรประมาณนี้ยกของอะไรประมาณนี้ทุกคนนะเอ,อแต่ตอนนี้คือผมยังว่างไ่างเงยังไม่ถึงกลา,างไงก็เลยจะไปเล่นให้ก็อย่างที่ผมบอกครับเทดเยอะครับผมแม่โอเคก็น่าจะไม่มีอะไรให้ผมทำแล้วนะน่าจะหมดแล้วมั้งนะ อ่าแล้วก็มีเกิจกรรมใหม่นะเป็นกิจกรรมสมอันนี้ครับผมนะไออะไรนะอัพพลังที่มันที่มันเป็นอันเนี้ยการเรลือดนะทุโดนเห็นไหมไอตรงรูปมังกรประมาณนั้นทุกคนเอาไว้อัพตัวพวกแบบเอ่ภัพพี่บัติระดับมังกรอะไรประมาณนั้นและมั้งจำไม่ได้ครับผมโอเคก็เรียบร้อยครับผมนะก็ใช้เวลาทั้งหมดกี่นาทีวะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา16นาทีแล้วผมโอเคเราไปเซิร์ฟเวอร์จีนยอ่อกันดีกว่าทุกคนนะหลังจากที่เราบน่นแล้วก็เล่นแล้วก็คุยอะไรนู่นนี่นั่นนะผมนะโอเคนะเราไปเซิร์ฟจีนกันดีกว่าทุกคนไปลิสโกเข้ามาเดโอเคตอนนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟจีนยอ่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ผมนะพลังลบผมนี่คือเลขสวยมากก็ผมก็คือ9ล้าน หนึ่งแสน้าหมืนเก้าพันะครับผมนะโอ้โหเหล็กสวยจัดเลยจะสิบล้านแล้วนะครับแหมสายสี่สิบล้านนะครับเหกตาเหกตูดดนนะครับก็ผมได้เติมหรือเปล่าดูกูไม่ได้เติมเลยสักบาทเดียวดูฮะโอ้โหเติมซุดรึกอะไรเรากูไม่มีตังคนะ์เฮียแม่ง <c ười> แล้วมาอัเดีกันต่อดีกว่าครับผมนะมพี่กูพูดเร็วมากเลยไอ้กูไปค,คุยเรื่องหนึ่งมาเรื่องนี้โคตรไปเลยสั์คนจะคนด,ดูตามทันไหม โอเควันนี้ผมก็ได้ทงการสุ่มไปแล้วนะครับแล้วผลประกบที่ได้ก็คือประกบ,บ่าสันประกอบไอนะ้นางประกบบ้านเตี่ยงไงวันนี้ผมสุ่มแล้วนะครับก็ได้ไปทางด้านของเกียรโรงเกียโร่นะครับผมนะเอ้ามันรู้สึกอะไรเนี่ยแล้วก็เมื่อวานเะนี่ยผมสุ่มทางได้ได้เออแต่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 เออเออลิปผ่นลิปน,น่านเอออ,อย่าพูดเร็วจ้ะไอ้น้องเคอย่าพูดเร็ว ใจเย็ยนใจเย็ยนทำคลิปอะต้องทำคลิปช้าๆเร็วเกินเดี๋ยวลิ้นพันเมื่อวานเนี่ยผมสุ่มได้ทงางด้ของกระบองเหล็กนะครับผมนะคือเอาตรงนะไอเดี <c oughs> เนี้มันไม่มีหินนะทุกคนนะถ้ามันออกในเซิร์ฟไทยจะดีมาก โอเคทษทีเมื่อกี้ผมเพลิดนะครับก็คือทางหน้านของไอกระบองเหล็กถ้ามาได้เซิฟไทยจะดีมากเพราะว่ามันขาดแค่ตัวนะผมนะแล้วก็อีหินฮีโร่เนี่ยขาดแค่เดียวทุกคนถ้าได้จะดีมากนะทุกคนนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทุกคนขอแค่มาลนะเมื่อกี้ผมตำตระมาแกะเราไปอัปเดตพลังกันดีกว่าแล้วผมนะตอนนี้พลังลบก,กับผมนัะอยู่ที่อันดับที่สิบสองแล้วผมนะความจริงก็สิบเอ็ดแหละแต่ว่ามันมีคนแซงผมไปนิดหน่อยนะก็คือทางหน้าของคนนี้นะครับ ส่วนคนดีของเราก็ตกอันดับไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่รู้ว่าแกเขาเนี่ยยังเล่นอยู่ไหมหรือว่าไม่เล่นแล้วนะครับโอ้หถ้าแกไม่เล่นนี่คือแบบ <c oughs> ผมรู้สึกแย่เลยนะผมนะพราะว่าผมเล่นกับแกตั้งแต่ซื้อเปิดใหม่ๆเลยนะครับโอ้โหมันยังหายไปแล้วนะคนดีของเรา <c oughs> คู่แข่งของฉันโอเคผ่านดานโดนนะครับอยู่อันดับที่สิบสี่นะผมนะเพราะผมมีแค่หนึ่งพันยี่สิบสองแต้มนะครับหรือหนึ่งพันยี่สิบสองดาวน,นั่นเอง ตัวละครสุดเก่งก็ยังเป็นทางนานของเออ่เด็กนะผมนะยูอาร์นะครับตัวดับยี่สิบสี่นะส่วนกิ้วก็ยังเป็นอันดับหนึ่งตลอดการในเซิร์ฟเวอร์เจ็ดหนึ่งหนึ่งนะครับผมนะเหมือนเดิมเป๊ะๆกิจกรรมก็เหมือนกันอ๋อไปแล้วฮะเข้ามาอะไรไม่ได้ครับทำอะไรแค่ซื้อของตรงนี้ซึ่งก็ได้แค่ไอการ์ดโง่งเลยโอเคมีอะไรอัปเดตอย่างไร S <S น่าจะไม่มีแล้วนะทุกคนมันมันไม่มีแล้วอ่ะเนี่ยไม่มีแล้วโอเคไม่มีแล้วนะฮะอ่างั้นก็ปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับใครที่ชอบคลิปวันนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยและทีขข่สำคัญกดปุ่มกระดิ่งข้างๆด้วยนะครับโอเคผมไปก่อนแล้ะบายบายทุกคนไม,ไ,มไม่มีอะไรครัดีเลยจริงๆเนี่ยไม่มีอะไรแล้วหมดแล้วไป នេះក៏ກັບបាន